สวัสดีค่ะ คลิปนี้ตาตีมือจะพาทำข้าวผัดให้ไม่ติดกระทะสำหรับมือใหม่หัดใช้กระทะเหล็กเผา ขั้นตอนแรกค่ะ แนะนำให้วอร์มน้ำมันก่อนทำอาหารทุกครั้ง เพื่อให้กระทะเหล็กเปิดและกินน้ำมันไว้ในตัว พอเริ่มเห็นควันแล้วนะคะ แสดงว่าน้ำมันเนี่ยเริ่มร้อนแล้ว ให้เทน้ำมันออก เหลือน้ำมันไว้ให้พอดีกับอาหารที่เราจะทำหลังจากนั้นค่ะ เอาเนื้อสัตว์ลงไปผัดก่อน พอเนื้อสัตว์เริ่มสุกแล้วนะคะ ให้ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยไข่ แล้วใส่ข้าวตามลงไปเลย ผัดวนๆให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่ซอสที่ปรุงไว้ ผัดวนๆให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครยกกระดกได้เนี่ย จะยิ่งทำให้ข้าวเรียงสวยกันเป็นเม็ดเลย พอข้าวผัดของเราเริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมลงไป เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นมือใหม่หัดใช้กระทะเหล็ก แต่ถ้าได้ใช้วิธีวอร์มน้ำมันก่อนเนี่ย จะช่วยทำให้อาหารไม่ค่อยติดกระทะ และยิ่งเราใช้ทำอาหารบ่อยๆนะคะ บอกเลยว่าจะลื่นกว่านี้แน่นอน ใครนะคะที่อยากรู้ข้อมูลหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับกระทะเหล็กเผาตาตีมืออีกเนี่ย สามารถคอมเมนต์หรือทักแชทมาได้เลยนะคะ